สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับผมสำหรับคลิปนี้แซมจะมานำเสนอ isuzu MU-X 3000 Turbo ขับ 2 นะครับผม สำหรับล็อตนี้นะครับเข้ามา 3 คันนะครับ จอดอยู่ที่โกดังเทพารักษ์ทั้ง 3 คันนะครับ สีบรอนซ์เงินทั้งหมดจากหน่วยงานเดียวกันทั้งหมดนะครับ แตกต่างกันในส่วนของ เลขไมล์เท่านั้นเองนะครับล็อตนี้ปี 2020 นะ ราคารถยังไม่มานะครับผมยังไม่มานะเพราะรถเพิ่งเข้านะครับผมนี่นะ ราคายังไม่มานะ นี่ นะครับ ก่อนหน้านี้แซมมีปี 20 ขับ 4 เข้ามาแล้วนะครับ ราคา 809,000 นะ แต่ล็อตนี้เป็นขับ 2 นะครับ ปีเดียวกัน ราคาน่าจะอยู่ 700,000 กลางๆ ไม่เกินจากนี้นะ นี่นะ มาดูคันแรกก่อนนะครับ คันนี้เลขไมล์153,000 รถสวยกิบกิบเลยนะครับ ดูนะ นี่นะ 2114 นะครับ ดู 3,000 ซีซีนะครับ คันนี้นะ ฝาเดิมๆเลยนะครับผม เนี่ยฝากระโปรงเดิมๆนะ นี่ หัวน็อตสวยงามนะเห็นไหม ซอกเซอร์ข้างในสวยนะครับ แก้มอะไรสวยงาม นะครับ หัวน็อตสวยนะ เพจเดิมเห็นไหมดู mark อะไรยังอยู่เลย สติกเกอร์ เนี่ยก็ยังอยู่เห็นไหม ยังไม่แกะเลยเนี่ยพลาสติก คานไม่เงาหัวน็อตเห็นไหม สวยๆ mark อะไรต่างๆอยู่นะครับเห็นไหม สีแต้มจากโรงงานเนี่ยตรงเลยเนี่ย แล้วก็ดูหัวน็อตเครื่องดูเห็นไหมสีแต้มจากโรงงานก็ยังอยู่ นะครับ เนี่ยเห็นไหมสีแต้มจากโรงงานเขา เนี่ยชัดเจนนะครับเดิม นี่ ไล่มาไล่มาต่างๆนะครับเนี่ยดูหัวน็อตสวย เนี่ย เดิมๆนะแก้มไม่ขยับนะ sealer หรือยาแนวเนี่ยเล็บจิกไปเลยนะครับ น่ะรอยเล็บนะ เดิมเดิมแน่นอนฝาก็เดิมนะครับผมมา ปิดก่อน มาดู นี่สวยนะ ไม่น้อยสุดแล้ว ไฟตัดหมอกฮาโลเจนนะไฟหน้าสวย คิ้วล้ออันนี้เป็นคิ้วล้อ หลอกเฉยๆนะครับสีดำเงานะไม่ได้เจาะตัวถังนะครับผม ยางปี 23 นะสำหรับล็อตนี้คันนี้สำหรับคันนี้ปี 23 นะ มือเปิดเป็น smart keyless นะครับผมดูภายใน เบาะหนังทั้งคันนะครับเบาะหนังสีดำเดินได้สีออกเทาๆนะ จะมี ริ้วๆขาดนิดเดียวนะนิดเดียวเท่านั้นส่วนพนักพิงสวยอยู่มาพร้อมแอร์แบ็ก4ลูกนะมีข้างเบาะคู่หน้า2แล้วก็มีคอนโซลหน้าอีก2ทั้งหมด4ลูกนะครับผม พวงมาลัยก็เป็น multifunction นะครับ พวงมาลัยยังสวยอยู่นะหนังยังไม่เงา แสดงว่าวิ่งไม่เยอะดูเลขไมล์ก่อน 153,000 กิโลเมตรที่วิ่งใช้งานไปนะครับผม มา ภาษีนะเข้าสู่ครั้งต่อไปนี่ เลขไมล์ 163,000 นะวิ่งได้อีกประมาณ 3,000 กิโลเมตรนะครับผมนี่นะ กระจกตัดแสงออโต้นะครับ นี่มือปง ครับที่ สวย นะแล้วดูกรประตูเห็นไหม mark จากโรงงานก็ยังอยู่สติกเกอร์ไม่มีรอยแกะ สวยเห็นไหมประตูไม่เคยถอดเนี่ยหัวน็อตประตูไม่เคยถอดนะครับ ดูชัดเจนนะอยู่ครบๆเลยนะครับผม ดู ดึงแถบนี้หน่อย อึ๊บ เห็นไหม เหล็กประกบกันนี่แบบนี้คือเดิมๆจากโรงงานนะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับ มาขออนุญาตดูภายในนิดนึงนะครับ ภายในก็มาพร้อม จอระบบสัมผัสนะครับ แล้วก็ ช่องอันนี้น่าจะช่องใส่อะไรเอ่ย ใส่อะไรสักอย่างแกะไม่ออกนะครับผมอันนี้ Air Auto นะครับใส่ CD นะครับอันนี้ก็มีกล้องถอยก็จากโรงงานนะครับ กล้องถอยนะได้กล้องถอยนะครับ เกียร์อัตโนมัติสามารถเปลี่ยนเป็นเกียร์บวกลบได้นะครับผมผลักเข้าหาตัว กุญแจรีโมท2ชุดนะครับครบนะ สำเนารถนะสำเนารถคันนี้ปี 2020 นะครับ177แรงม้า 3,000 ซีซีนะ อาคเนแคปิตอลนะ สวยอยู่ หุ้ม ที่เท้าแขนนี่ยังนุ่มอยู่เลยเป็นเบาะหนังเป็นหนังนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับผม กระจกก็พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับตัวนี้นะ สวยนะสวยอยู่เลยเนี่ย สีแต้มจากโรงงานนะครับ ส่วนด้านหลัง นี่กรประตู mark จากโรงงานก็ยังอยู่ ด้านหลังนี่เนียนเลยนะครับ เหมือนไม่มีคนนั่งเลย นะมีช่องชาร์จอยู่ USB Type A 2 จุดแล้วก็ 220 โวลต์ไฟบ้านอีก 1 จุดนะมาพร้อมกับจอตัวนี้นะ แอร์ครบ นี่เปิดปิดแอร์ด้านนี้ได้เลยนะอันนี้ไฟ นี่นะ นี่แอร์นะ แล้วก็มีเขียนอะไรครับ Light Surround Sound นะครับผมแซมลืมบอกไป MU-X มันมีเบาะเป็น Coolmax ด้วยอ่ะเพิ่มความเย็นหรือเปล่า เนี่ย Coolmax คู่หน้านะนี่เห็นไหม Coolmax มันเป็น Coolmax เนี่ย เป็น Coolmax ด้วยเฉพาะคู่หน้านะ ดูด้านท้ายหน่อยเนอะ ด้านท้ายดูดีนะครับดูดีเลย นะ เปิด ฝาท้ายไม่ใช่ไฟฟ้านะเป็นช็อคอัพอยู่นะครับผมช็อคอัพ เห็นไหมเดิมๆไหมเห็นไหม ดู ตะเข็บเดิมๆไหมอันนี้2จุดเนาะ มาเราไล่มา ฝั่งนี้ก็2จุดเหมือนกันเห็นไหม สวยนะเห็นไหมดูรางน้ำเนี่ย สวยงามนะ นี่สวยงามเดิมนี่ก็เดิม เป็น7ที่นั่งนะครับผมอันนี้ก็ช่องใส่ของต่างๆอันนี้ก็คือช่องอุปกรณ์เครื่องมือช่วยเหลือฉุกเฉินอยู่ครบนะนี่นะ มีปลั๊ก120 วัตต์อยู่ด้านนี้ นะ ท้ายเดิม ไม่มีประเด็นอะไรนะครับ มาต่อ เบาะหลังค่อนข้างสวยเลยนะครับใหม่เลย นะ มาพร้อมที่เท้าแขนใส่แก้วได้2จุดนะครับ สวยนะ ดึงให้ดูด้วยนะเห็นไหมสวยๆ นะครับ เนี่ยกลอนประตูเขาสวยนะมี mark อะไรครบ ดูซอกฝั่งคนนั่งบ้างเนี่ยดูดีเลยเห็นไหม ประตูไม่เคยถอดไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะฝั่งคนนั่งไม่มีรอยฉีกขาดเลยสวย สวยๆเลยนี่ เนี่ยสวย เดิมๆทั้งลำนะบอกเลยสวยนะ เนี่ยสวยมาคันแรกผ่านไปแล้วมาดูคันที่2ดีกว่า คันที่2ไมล์194,000 กิโลเมตรเนี่ยนะดู สวยเหมือนกันเลยเนี่ยฝากระโปรงเนี่ยสวยเหมือนกันเห็นไหม ไม่มีรอยแกะ ของสติกเกอร์นะครับไล่มาหัวน็อตอะไรสวย แก้มเกิมสวยนะแก้มนี่ก็สวย ดู ไมล์190,000เนี่ยยังไม่ออกเลยพลาสติกตรงเนี้ยเห็นไหมเพจเดิมๆไฟหน้าเดิมๆเดิมๆนะเห็นไหมเหมือนกันเหมือนกันเป๊ะเห็นไหม เหมือนกันเด๊ะๆนะครับ ไล่มาเลยไล่มาเนี่ยเหมือนกันเป๊ะนะครับ โครงสร้างสวย นะครับ ดู นี่ เห็นไหม อันนี้ยางปี 24 นะสำหรับคันนี้ยางปี 24 นะ คันนี้เบาะก็จะลุยๆมากกว่าคันเมื่อสักครู่นะ เบาะไฟฟ้าได้คนขับเหมือนกันได้เบาะคูแม็กเหมือนกัน คันนี้ไมค์เข้มนิดนึง194,000นะครับไมค์เข้มนิดนึง นะครับผม กุญแจรีโมทก็2ชุดเหมือนกัน2ชุดนะครับ นี่ ซื้อ โครงสร้างก็เดิมเหมือนกัน นะ เนี่ยเห็นไหมโครงสร้างก็เดิมเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ ซอกประตูสวยเหมือนกันนะอยู่ครบเหมือนกันนะครับ ดูต่อนะ ลักษณะเดียวกันทั้งหมดนะครับผม แต่คันนี้จะมีเก็บริ้วรอยมากกว่าคันที่แล้วนะครับ ดูเห็นไหม น็อต ฝากระโปรงท้ายก็สวยเห็นไหม ตะเข็บอะไรก็สวยเช่นกันเนี่ยดู สวยเหมือนกัน2จุดนะเนี่ยตะเข็บท้าย เหมือนกันเป๊ะนะครับ คันนี้ก็สวย แต่เลขไมล์จะเข้มกว่าเท่านั้นเองนะครับ ดูภายในเขาเห็นไหมสวยเหมือนกัน เนี่ย mark ที่กรประตูก็เหมือนกัน เนี่ยเห็นไหมเราดึงมาเนี่ย เหล็กประกบกัน3ชิ้นเหมือนกันเป๊ะนะครับผม ดูซอกประตูอะไรก็สวย นะเห็นไหมสวยเหมือนกัน ไม่แตกต่างกันนะ โอ้ยแต่ดึงไม่ออกเลย ขออนุญาตผ่านเนาะไม่ดึงดึงยากมากโอ้เนี่ย นี่ดึงได้อยู่ สวยสวย นะครับ ไม่194,000นะครับสำหรับคันนี้นะ นี่นะ มาคันสุดท้ายไม่183,000นะ2120นะครับ ไม่แตกต่างกันนะครับโครงสร้างสวยเหมือนกันเนี่ยน็อตไม่ขยับสักคันเลยแก้มอะไรต่างๆสวยหมด อันนี้แผ่นเพจพลาสติกหลุดนะครับแต่ว่าเห็นไหมคานเดิม หัวน็อตไม่ขยับ mark อะไรอยู่ตรง mark เนี่ยหัวน็อตเหมือนกันนะครับ เหมือนกันนะ เดิมเหมือนกันไล่มาไล่แก้ม เนี่ยก็เดิมสวย เครื่องนี่นิ่งๆเลยนะเครื่อง 3,177 แรงม้า นี่ ยางคันนี้ปี 24 เช่นกันนะครับผม โอ้เบาะคันนี้ก็ลุยพอสมควรอยู่นะครับ ไมล์183,000คันนี้นะ ภายในเป็นเหมือนกันนะซอกอะไรเป็นต่างเหมือนกัน นะซอกต่างๆเหมือนกันนะ สวยสวยงามนะครับ ข้างหลังทั้ง3คันเนี่ยดูดีทั้ง3คันเลยนะครับเนี่ยเบาะเบิดตึงเปี้ยเลยทั้ง3คันสวยเหมือนกัน มีจอกลางเหมือนกันนะครับ นี่นะ มาดูด้านท้ายหน่อย นะ โครงสร้างด้านท้ายตะเข็บเห็นไหม2จุด หัวน็อตสวยนะไล่มาเนี่ย2จุดเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยเนี่ยสันตะเข็บ1จุด อันนี้ก็1จุดสวยเหมือนกันเลยนะท้ายก็เดิม สรุปคือเดิมทั้ง3คันนะเดิมทั้งคัน3คันเลยที่แซมดู ก่อนประตูเห็นไหมเดิมนี่ก็เดิม ไล่มาเห็นไหม ไล่มาเลยนี่เห็นไหม เดิมหมดนะครับผม ดู ซอกประตูเดิมนี่ก็เดิมนะครับ อึ๊บอึ๊บอ่ะ ดึงใหม่เอ้ย อ่ะ สวยงามเลยนะครับ ก็เดิมทั้ง3คันนะอยู่ที่ว่าใครอยากได้ไมล์น้อยอยากได้ทะเบียนอะไรทักทายกันเข้ามาได้นะสอบถามกันเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863543692 นะครับ Isuzu Mu X นะครับ 3,000 ขับ 2 ปี 2020 นะครับ ทั้ง 3 คันนี้เลย นะเลขไมล์มี 180,000 190,000 150,000 นะคาดว่าราคาน่าจะเท่ากันทั้งล็อตนะ ก็ ลุ้นๆอยู่ว่าจะข้าม 75 หรือเปล่านะ7กลางยังไง ใครอยากได้ไมล์น้อยแนะนำคันนี้ 2114 นะใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมคันนี้โทรมาที่เบอร์ 0863543692 ได้เลยนะครับผมโอเคคลิปนี้แซมฝากทั้ง 3 คันนี้ไว้ด้วยกันแล้วกันไปแล้วทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ